Sport Rule สนับสนุนโดย สายการบินแอร์เอเชีย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X กรณีที่ท่านนักกอล์ฟหรือว่าแคดดี้นะครับใช้ ball marker โดยที่มันจะจะมี เดือยนะครับแล้วก็กดลงไปบนผิวกรีน เสร็จแล้วเวลาจะพัตต์ถอนออกมา แล้วก็ใช้มือนะครับเข้าไปอุด รูที่มันเกิดจากการถอน ball marker กรณีอย่างนี้ท่านนักกอล์ฟสามารถทำได้หรือไม่ กับการซ่อมแซมพื้นผิวกรีนโดยเฉพาะยิ่งกับรอยรองเท้าหรือว่ารอยสัตว์ต่างๆ ที่มีการเหยียบย่ำกันบนผิวกรีนนั้น สามารถที่จะซ่อมและก็ไม่ถือว่าเป็นการปรับปรุงพื้นที่ในการเล่นหรือไม่
การที่ เราใช้ mark นะที่มีเดือยนะครับที่ที่กดลงไป ที่พื้นนะเสร็จแล้วเวลาไปถอนมันขึ้นเนี่ยมันก็จะมีรูอยู่นะครับแคดดี้และก็ผู้เล่นหลายคนก็ ชินในการเอานิ้วไปไปตบไอ้รูนั้นนะนะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะ การกระทำอันนี้ถือว่าปรับปรุงพื้นที่ ในในกฎ ใหม่นะครับ อนุญาตให้ซ่อมกรีนได้เนี่ย เช่นนะฮะเช่นเดินไปมีรอย รองเท้านะฮะรองเท้ากลุ่มหน้าหรือกลุ่มเราเองหรือตัวเราเองก็ตามนะที่ไปเหยียบแล้วมันเป็นเป็นรอยเนี่ย กฎกอล์ฟอนุญาตให้ซ่อมอันนี้การซ่อมเนี่ยก็จะซ่อมด้วยมือซ่อมด้วยเท้าซ่อมด้วยพัตเตอร์นะฮะซ่อมด้วยอุปกรณ์ที่อยู่รอบๆเราเนี่ยทำได้ทั้งสิ้นนะครับทำได้ทั้งสิ้น แล้วก็ ยังมีรอยเท้าสัตว์นะฮะที่อาจจะสัตว์ใหญ่นะครับกวางอะไรอย่างเงี้ยมามาวิ่งเราก็ไปซ่อมได้นะครับฉะนั้นตอนนี้เอานิ้วไป ไปซ่อมรูของ ball marker เนี่ยนะฮะไม่ผิดแล้วนะครับแต่แต่ยังไงก็ตามนะฮะก็ยังแนะนำให้ทุกท่านใช้เหรียญแทนนะครับในในการแข่งขันทั่วไปเนี่ยเขาก็ใช้เหรียญนะเอาไปวางหลังลูกนะครับก็จะได้ไม่ไม่ต้องเกิดปัญหาไม่ต้องไปทำให้ให้กรีนมันเสียหายนะครับยังมี อีก สามสี่ อย่างนะครับที่ห้ามซ่อมบนกรีนนะครับ ก็คือพวกความเสียหายที่เกิดจากการเรียกว่าอะไรอ่ะเสื่อมสภาพไปตามธรรมชาติเนี่ยเป็นรอยน้ำไหลเป็น รอยด่างนะครับอย่างที่ซ่อมไม่ได้นะมันไม่ได้เสียหายนะฮะมันเป็นสภาพที่ไม่เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ รอยหญ้าที่แหว่งๆนะครับแห้งเป็นหลุมๆอะไรเงี้ยพวกนี้ ท่านซ่อมไม่ได้นะครับก็คือต้องเล่นไปตามสภาพนั้นไปนะครับแล้วก็ ก็มีคนตีความผิดไป พอขึ้นไป on green ก็มักจะใช้พัตเตอร์ตบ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 ไปจนกระทั่งถึงหลุมนะครับนั่นไม่ใช่ความเสียหายนะนั่นท่านกำลัง ปรับปรุงพื้นที่ให้มันเรียบเพื่อเป็นทางวิ่งของลูกนะครับอันนั้นผิดนะครับอันนั้นผิดนะครับทำไม่ได้นะครับฉะนั้นแยกให้ออกนะฮะมันต้องมีความเสียหายก่อนและเราถึงไปซ่อมมันนะครับความเสียหายที่เกิดจากธรรมชาติไม่ไม่อยู่ในกฎข้อนี้นะครับการอนุญาตของการซ่อมกรีนข้อนี้ครับ
One, two, three, four. Shake your tambourine, you go and get yourself a whistle and blow.